ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำรองสหายลุงพล ซื้อนมให้บุญรอดเออขนมบุญรอดด้วย มีอะไรมาอยู่นะ
เบิดแล้ว
ฮะ
เบิดแล้ว
ขนมอันนี้ไม่ไม่รู้ว่ามันอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวยายดูเลย ถ้ามันเผ็ดมันก็อาจกินไม่ได้เนาะรสเนาะ เอายายมาชิมเลย เผ็ดอ่ะ เผ็ดไหม
รสเผ็ด
อุ้ย
อืมนี่เลยเขาเขียนมาอยู่ในยายรสเผ็ดนี่เลย ขนมเส้นทอดกรอบรสเผ็ด
โอ้ตายแล้วอีนายอันนี้ไหม บอกว่ารสไม่เผ็ดแสดงว่าเมียหมอแก้วเนี่ยดูไม่ได้เลย แล้วทำไงอ่ะ
เผ็ด ฮะ
แล้วทำไงอ่ะ
เอาไว้ให้น้องเล็กกินมัน
โอ้เผ็ดขนาดไหน ต้องไปซื้อให้มันใหม่แล้วเนาะ ก็เขาอ่านบอกว่ารสไม่เผ็ดได้รสเอ๋ย
บ้ารสเผ็ดได้ที่เนี่ย
เออเขาอ่านให้ยายฟังยายถึงได้เอายายยังถ่ายคลิปเลย
เอา เราอ่านภาษาอะไรภาษาไทยเป็นใหญ่ นี่ ภาษาไทยได้นี่
เออตายแล้ว ขาไก่เนาะ บ่เผ็ดละยายเอ้ย รสเอ้ย บ่เผ็ด แล้วให้มันกินดู อ้า อืม ปิดเลยอันนั้นนะโทรทัศน์ปิด เข้ากล้องกันอ่ะ แล้วค่อยเปิด เฮ้ บุญรอด นมซื้อให้บุญรอด ขนมแพมเพิร์ส พันกว่าบาทค่ะ
มาไม่ต้องกินขนมไม่กินข้าวสักก็
เอามันยังไม่ได้กินข้าวบ่ลูก
แกนั่งกิน
มีอะไรกินเอ่ย ฮะ ตัดผมคือ
อืมอืม
คือนักฟุตบอลแท้วะ มันเห็นขนมเนาะ
อิ่มแหละ
เนาะ นี่ขนมมันเลยบ่กิน
มันกินโดนแล้ว
ฮะ
มันกินหึงแล้ว
รถแกะให้ลูกก่อนสักก่อนให้มันชิมก่อนลูก
เออมันกินจะโดนแล้ว
นี่ ถึกใจหัวจะเจ็บ อืม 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 ทุกครับก่อนทุกครับก่อนทุกครับยายก่อนเออจ้า
จ้าสวยๆลูกจ้าสวย
จ้ายายก่อนนะ จ้ายายก่อนลูก เอากิน
ๆกินเบิ่งให้ก่อน
มันเผ็ดหรือเปล่า แต่มองดูมันไม่เผ็ดหรอกเพราะยายชิมแล้ว ดูว่ายายกินเผ็ดมากกว่า เผ็ดไหม ไหนดูหน้าดิเผ็ดปะ อืม
เป็นอะไรตัดสินใจสิเฮ็ดนั่นน่ะเอา ซีมเบิ่งและเด้ ซีมแล้ว บ่กิน
มันไม่กรอบนะหรือขนมเการ้านเปล่าวะ ไม่เผ็ด ชิมมึงดูเผ็ดอยู่วะ
อืมมันเหนียวอีแม่มันกินมาแล้วมันหยาบ
แสดง หน้าเขายกมาให้เป็นแผงน่ะ
ไม่แพ้ก็เอาให้อ้ายมันกินโลด
ชื่อชื่อเสียแล้วมามา บรถ ชื่อเสียใช่ไหม
เออมันเหนียวมันกินไม่ได้
นี่ขนมกะร้านนี่เอามาขายได้ไง
เอาไปให้น้องเล็กกินโลดเนาะ
อย่าหลอกให้มันอมไปเลย มันกินได้อยู่
อืมโอมเอาซะมันละลายอยู่บ่อ้าย
อมเอาอืม
หึ มันละลายอยู่บ่อีลูก พอกินเอาค่ะ
แต่มันก็แซ่บอยู่ได้เลยเออ
จะจะ
มันก็เอาเอาไว้ก็ได้ เวลาขายของให้ลูกค้านะเนาะต้องดูเนาะ
อ่ะลูกอ่ะ
ต้องดูเนาะ
ไม่น่ะ
ให้มันกินเลยช็อกโกแลตอ่ะ ปกติ แซ่บบ่ น้อยนี่น้อยนี่ น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย ตบมือตบมือ ตบมือ ตบอีก
เสียผ้ามันคาบเบิดเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเอาเชือกผ้าบักเลมาให้เยอะแยะ บุญรอดบุญรอดอายุเท่าไหร่ละครับ
สามขวบ
บุญรอดอายุเท่าไหร่ละครับ เต้นแลนเต้นเต้นตีเต้นตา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 เต้นเต้นตีเต้นตาตาเตตางตี ตัวดีเดตัวดีเดตัวดีเด ตัวดีเดตัวดีเดตัวดีเด บายบายก่อนนะชงจูบชงจูบ ชงจูบชงจูบ แบบไหนชงจูบเลยบอก
จุ๊บล่ะจุ๊บ
จูบ
ต้องจุ๊บแล้ว ต้องจุ๊บแล้ว
กินข้าวเช้าหรือข้าวอะไรวะ
หืม
อืม
เขาเที่ยง
อืม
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 แซ่บบ่
มันกินได้ก็เก็บไว้ให้กินมันกินบักเลมาก็ให้มันบักหำมาก็ให้มันก็ได้ ที่แม่บอกว่าบักหำนะบักหำเข้ามาหรือยัง
ยัง
บอกมันด้วย อันตรายเลย อ่ะตบมือตบมือชงจูบชงจูบกัน ชงจูบกันเร็วๆ โอ้ย จาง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 มันจะโจใหญ่เจ้าจะจูกเจ้าเจ้าเจียกจ่าจวงจองเจียวยาวจวงเหยียกหยาจามีหูมีจาหางเจ้า ก็เอ้ยก็ไก่ ก็ก็เอ้ยกอไก่ข้อไข่ในล้าวข้อขวดของเรา ข้อควายเข้านาข้อคนขึงขังคนละคังคว้างขา งองูใจจ้าหัวล้านเดินมา
อีหยัง
ตรงออกไปปะสิเร็ว กับข้าวแม่รถนะ รถเอายำมาเนี่ยจะกินลูกอันนั้นน่ะ อืมตัวอะไร ปีไหนนี่คือบ่แซ่บแท้วะ หึ
อืม
ทอดไหมล่ะ
ทอดเมื่อคืน
โอ้กินหยอน ให้หมากินแล้ว หมาใครวะ
โอ้มันก็บอกกินเนาะรักแย่ครับบายอหย่างเลยคือยุบออก เลือกกินเถอะเด้
เจ้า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 
อ
ไหนเจ้าอ่ะ เต้าไหนอ่ะ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้กดกระดิ่งให้คุณบุญรอด บุญรอดเงยหน้าขึ้น ขอบคุณชงจูบกัน ชงจูบ
<laughs> คันได้กินเราไม่ได้สนใจหยังหรอก
จบคลิปแค่นี้นะคะบ๊ายบาย thank you.